พ่อๆแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนเนาะก็อดมาเว้าถึงอีหล่าน้อยอ๊ะอายของเฮาบ่ได้เนาะค่ะเนาะเห็นแล้วก็อดเอามาโพสต์ไม่ได้พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนเห็นภาพน่ารักของอ่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรหรือบอสน้อยของเฮาเด้อค่ะภาพนี้สวยงามมากจนว่าอ่าพ่อๆแม่ๆเพิ่นได้เอามาโพสต์เด้อค่ะชอบภาพนี้จังอีหล่าเหมือนหลุดออกมาจากภาพวาดในนิยายว่าซั่นว่าสวยงามมากๆสังเกตแววตาของน้องอ๊ะอายเหมือนมีพลังบางอย่างขนลุกว่าซั่นเพิ่นว่าพอพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วขนลุกโอ้โหบ่ว่าไผละค่ะข้อยเห็นข้อยก็ยังขนลุกเนาะค่ะเห็นภาพที่ว่าเพิ่นนึกถึงตอนที่เพิ่นเอาเพลงของอ่าคุณแม่พุ่มพวงมาร้องเนาะค่ะเนาะโอ้ยนึกถึงตอนนั้นเพิ่นร้องได้เสียงดีมากไพเราะมากเด้ออีหล่าน้อยอ๊ะอายของเฮานี่เนาะร้องเพลงคุณย่าพุ่มพวงให้เอิ้นว่าคุณย่าก็ได้เนาะอ่าแกก็คุณแม่พุ่มพวงนี่เพิ่นก็จากเฮาไปตั้งโดนตั้งนานเนาะน้องอ๊ะอายก็ได้เอาเพลงเพิ่นได้เอาเพลงเพิ่นมาร้องมาลำมาหยังให้เฮาฟังร้องได้ดีมากแล้วก็ภาพของเพิ่นกับภาพน้องอ๊ะอายเอามาใส่กันแล้วเปรียบเทียบกันแล้วโอ้โหคล้ายกันมากนางมีมนต์สะกดคนดูค่ะแม่นอีหลีค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะสวยงามมากมากเลยจ้ะตาของหนูมันมีพลังมากเลยค่ะชวนให้หลงไหลแม่นอีหลีค่ะภาพนี้สวยงามมากดูตาเนาะนางสิสีน้ำตาลจริงค่ะตาสวยมากค่ะอ่าโอ้โหมีแต่คนแบบคอมเมนต์เขามาให้ว่าน้องเนาะเอาเบิ่งนะคะแม่นยังพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี บาเด้อค่ะภาพนี้สวยจริงๆและเป็นเด็กที่อ่าพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่เคยหยุดนิ่งไม่เคยหยุดแบบหยุดยั้งอ่าการพัฒนาตัวเองเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ให้แบบออกมาดูดีออกมาดูสวยงามทุกทุกอย่างสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรของเฮาเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นการอิหยังก็ตามบ่เคยหยุดพักแม้สิเป็นไข้เอ่อหายใหม่ๆก็บ่เคยหยุดพักเฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างเนาะแถมอ่ายังมาซ้อมเต้นกับพี่ยูเลียอีกเด้อค่ะบ่พักบ่ผ่อนเด้อค่ะทั้งทั้งแบบอ่า ถ่ายทำ เอ็ม วี อ่าร้องอัดเสียงร้องถ่ายทำ เอ็ม วี เนาะเสร็จอ่าก็บ่มีว่าอีพักอีผ่อนคือนางนี่สิขยันมากนางสิเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทุกอย่างเนาะสาวน้อยผู้ชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอ๊ะอายให้พี่ยูพี่ยูเรียสอนเต้นเห็นบ่ค่ะเออนางยี่แบบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกอย่างสิพัฒนาตัวเองทุกอย่างเพื่อปรับอ่าเพื่อปรับตัวเองให้กับเข้ากับทุกสถานการณ์เข้าทุกกับบทบาทการแสดงทุกอย่างนะคือเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์แบบโอ้โหแบบมากๆคือทั้งมีพรสวรรค์ทั้งมีพรแสวงเป็นเป็นลูกบอสนกได้แบบเต็มร้อยอ่าเป็นหลานย่านุได้แบบเนียบจริงๆค่ะสมกับที่บอสนกพงศกรอ่าเพิ่นได้อบรมสั่งสอนเนาะค่ะเนาะบ่เสียแรงอีหลีค่ะลูกสาวเพิ่นคนนี้เก่งคักค่ะสมอนาสมกับที่เพิ่นวางอนาคตไว้ว่าจะให้เป็นผู้นำอ่าผู้นำอ่าผู้นำทีมผู้นำผู้ดูแลอ่าคณะหมอลำเสียงวิหคคนต่อไปนี่ล่ะไม่ผิดหวังอ่าซึ่งเพิ่นก็สอนลูกบอกว่าให้อดทนนะลูกให้สู้นะลูกอ่าเราต้องมีความมุ่งมั่นเราต้องมีความขยันเนาะอ่าสอนต่อหน้าพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็สอนซึ่งเพิ่นก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเพิ่นบ่ได้ว่ามีความเสแสร้งเอ่อแกล้งทำเพิ่นคือตั้งใจสอนลูกอีหลีสอนคนเราไปสอนลับหลังคนมันก็บ่มีไผรู้นำเนาะอ่าสอนต่อหน้าคนก็สิได้รู้ว่าเราสอนลูกอีหลีบางคนก็ด่าคอมเมนต์ด่ามามาว่าเป็นหยังมาสอนลูกต่อหน้าคนมันสอนลูกต่อหน้าคนนี่แหละมันดีอ่ามันจะได้รู้ว่าอ่าตัวเองผิดตรงไหนตัวเองไม่ถูกต้องตรงไหนตัวเองทำอะไรยังไงคือเขาก็จะได้เรียนรู้ปรับปรุงตัวเองนี่แหละถูกต้องนี่เห็นบ่ค่ะคือเขาพยายามเรียนรู้การรำการอ่าฟ้อนทุกทุกอย่างทุกหยังกับจากพี่ยูเรียซึ่งไม่เคยนิ่งเฉยไม่เคยอยู่เฉยพยายามที่น้องอาอายพยายามเรียนรู้ทุกอย่างเรียนรู้ทุกรูปแบบเห็นบ่ค่ะนี่ความตั้งใจของอีหลานี่มันเฮ็ดให้อีหลาแบบเก่งมากๆเก่งมากๆสุดยอดอีหลีค่ะไม่หยุดยั้งอ่าไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนางก็สู้ค่ะนี่สู้เห็นแล้วเห็นแล้วมันมันดีต่อใจมันเฮ็ดให้เราเป็นปลื้มมันเฮ็ดให้เราแบบคืออยากติดตามอยากเบิ่งอยากชมอยากไปให้กำลังใจน้องอาอายอยู่ตลอดเวลานี่ล่ะเข้าใจแล้วว่าเป็นหยังพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ถึงรักอ่าน้องอาอายมากมายเพราะเพราะว่านี่แหละเพราะว่าความขยันความน่ารักความอดทนความกตัญญูของเธอนี่ของนางนี่เก่งอีหลีเอ้ามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังเสมอมีขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้ะสวัสดีจ้า